บ่อยอีกโรคหนึ่งก็คือโรคไข้เลือดออกนี่ โรคไข้เลือดออกเมื่อฝนตกปุ๊บแล้วมีน้ำขังยุงนะคะก็จะไปไข่ในน้ำที่มันขังแล้วเกิดยุงมากมายเลยนะคะซึ่งยุงนี้มันจะทำอะไรกับเราคะ มันจะกัดเราใช่ไหมคะแล้วมันจะดูดเลือดกับเราซึ่งถ้ามันดูดเลือดกับเรามากๆแล้วเราไม่ดูแลตนเองนะคะก็จะเกิดเป็นไข้เลือดออกนะคะเพราะว่าไข้เลือดออกนี้เกิดจากยุงนะคะวิธีการป้องกันก็คือฉีดยากันยุงหรือให้เทศบาลนะคะมาพ่นยาให้ ถึงจะไม่เป็นโรคไข้เลือดออกนะคะบ้านไหนที่มียุงเยอะๆอย่าลืมฉีดยากันยุงนะคะไม่งั้นหนูจะเป็นไข้เลือดออกเพราะในฤดูฝนนี้โรคไข้เลือดออกนี้มาเยอะมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูแป้งก็สอนเกี่ยวกับเนื้อหาแล้ว แล้วคุณครูแป้งจะพาหนูไปทำใบงานกันซึ่งวันนี้คุณครูแป้งได้แจกใบงานให้นักเรียนแล้วนะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นโทษของฝนและขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นประโยชน์ของฝน และระบายสีให้สวยงาม แปลว่านักเรียนของคุณครูแป้งทั้ง4ช่องนี้นะคะ ต้องระบายสีนะคะ4ช่องนี้ต้องระบายสีแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ถ้า อันไหนนะคะที่เป็นโทษให้หนูกากบาท แต่ถ้าอันไหนที่ไม่เป็นโทษแต่เป็นประโยชน์ อันไหนที่เป็นโทษให้กากบาทแต่ถ้าอันไหนที่เป็นประโยชน์ ให้หนู ขีดถูกนะคะ มากันเลย รูปแรกของเรา หนูคิดว่ารูปแรกเป็นรูปอะไรคะ อ๋อเห็นไหมคะอันนี้เป็นหลังคา อันนี้เป็นหลังคานี้เป็นต้นไม้ที่ตายไปแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีใบไม้แล้วน้ำขึ้นสูงแบบนี้ หนูคิดว่าอันนี้เป็นโทษหรือเป็นประโยชน์คะ ถูกต้องค่ะอันนี้จะเป็นโทษใช่ไหมคะซึ่งโทษนี้เราต้องกากบาทแบบนี้ ชึบ ชึบแบบนี้ค่ะต่อไปรูปที่สอง เป็นรูปอะไรคะกำลังเป็นรูปอะไร ชาวนานะคะกำลังจะ ดำนานะคะปลูกข้าวดำนานะคะรูปนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษคะ ถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วค่ะรูปนี้เป็นประโยชน์นะคะถ้าเป็นประโยชน์ให้หนูขีดถูกแบบนี้ แบบนี้เลยถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากเลยต่อไป ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ รูปปลาใช่ไหมคะ ปลาอาศัยอยู่ไหนคะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะคะใช่ไหมคะ เพราะคุณครูแป้งได้สอนหน่วยสัตว์น่ารักแล้ว มีสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมคะ ซึ่งปลานี้อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เป็นสัตว์น้ำ ซึ่งถ้าปลาอยู่ในน้ำแบบนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นประโยชน์ให้หนูขีดถูกไปเลยแบบนี้ เก่งมากเลยค่ะ แล้วทีนี้รูปสุดท้ายแล้ว รูปสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กคนนี้กำลังเป็นอะไรอยู่นะ เด็กคนนี้ไข้ขึ้นสูงใช่ไหมคะ จนได้เอาผ้ามาปิดที่หน้าผาก แล้วมีน้ำมูกไหล เมื่อฝนตกแล้วเด็กคนนี้เป็นไข้ หนูคิดว่าภาพนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษคะ เป็นโทษใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเป็นโทษเราต้องทำยังไงคะ กากบาทนั่นเอง มีใครตอบถูกบ้างหรือเปล่าเอ่ย โอเค เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป จำได้ไหมคะที่คุณครูแป้งสอน นักเรียนของคุณครูแป้งจำได้ไหมคะ หน่วยฝนของเราการเกิดฝนนะคะ วงจรการเกิดฝนเป็นยังไงบ้าง คุณครูแป้งสอนไปแล้วเมื่อกี้ จำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูแป้งจะพาทำไปทีละช่องนะคะ รูปแรกของเราหนูคิดว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปเมฆใช่ไหมคะ ถ้าเป็นรูปเมฆให้หนูทำอย่างไร ถ้าเป็นรูปเมฆให้คุณพ่อคุณแม่จับมือหนูเขียน แล้วเขียนคำว่าเมฆลงตรงนี้ สระเอ มอม้า นะคะ แล้วก็คอระฆัง เขียนว่าเมฆ เมื่อเมฆอยากตกลงมา เมื่อมีฟ้าครึ้ม เมฆครึ้ม จะเกิดอะไรคะ แต่นั้นแทน เกิดอะไรคะ เกิดอะไรคะในรูปนี้ เกิดฝนใช่ไหมคะ หนูก็ให้คุณพ่อคุณแม่พาเขียนลงไปว่าฝน ขอแค่หนูชี้ไปที่รูปภาพนะคะ ว่าการเกิดว่าหนูชี้ถูกไหมนะคะ ลูกศรต่อไปเขาวงมาตรงนี้ เห็นไหมคะ เมื่อเป็นฝนแล้วต้องเกิดอะไรคะ เมื่อฝนตกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดก็ไหลลงสู่ทะเลใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ กำลังลงสู่ทะเล แล้วก็เกิดเป็นอะไรคะ มวลน้ำใช่ไหมคะ ก็เกิดเป็นน้ำ หนูก็เขียนคำว่าน้ำลงไป แบบนี้ ต่อไปเมื่อเป็นน้ำ แล้วลูกศรที่คุณครูแป้งให้ดูนะคะ กำลังขึ้นไปบนพระอาทิตย์ กำลังขึ้นไปบนท้องฟ้า หนูคิดว่าไอ้ที่ลูกศรที่ครูแป้งชี้ไปคืออะไรคะ คือไอน้ำนั่นเอง เมื่อน้ำตกลงมาแล้วขึ้นไปก็จะเป็นไอน้ำ มีใครทำได้ไหมคะ มีใครตอบได้ไหมคะ ทำตามนี้เลยนะคะ โอเค เก่งมากเลย ต่อไป ใบงานสุดท้ายแล้ว ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้เท่ากับจำนวนด้านหน้า ให้ระบายสี รูปภาพให้เท่ากับจำนวนด้านหน้า จำนวนแรกคือ จำนวนอะไรคะ จำนวนแรกของเราคือตัวอะไรคะ คือตัวเลขอะไรลูก คือตัวเลข4เก่งมากค่ะ ต่อไปล่ะลูก จำนวนที่ครูแป้งให้ดูนี้เป็นตัวเลขอะไร ตัวเลข2จำนวนที่ครูแป้งให้ดูในตัวต่อไปคือเลขอะไรคะ ตัวเลข1แล้วข้อสุดท้ายจำนวนที่ครูแป้งให้ดูคือตัวอะไรคะ ตัวเลข3แปลว่า ถ้าข้อนี้เขาให้หนูระบายสีตัวเลข4หนูต้องระบายสี เสื้อกันฝนกี่ตัวคะ4ตัว หนูต้องระบาย 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ อันนี้ครูแป้งทำตัวอย่างให้ดูก่อนว่าให้หนูระบาย4ตัว ต่อไป ถ้าเป็นเลข2หนูต้องระบายร่มกี่ตัวคะ ระบายร่มกี่อันคะ2อันใช่ไหมคะ หนูก็ต้องระบาย1 ระบาย2แบบนี้คุณครูแป้งทำให้ดู2ข้อ แล้วให้หนูไประบายเองแล้วก็ทำเองนะคะค่ะแล้วการเรียนของเราก็จบกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนวันนี้ครูแป้งนะคะสรุปมาให้หนูแบบรวดเร็วเลยอย่าลืมนะคะสัปดาห์นี้หนูต้องทำใบงานให้เสร็จสัปดาห์หน้าจะได้ส่งใบงานทุกหน่วยแล้วนักเรียนคนไหนสงสัยผู้ปกครองคนไหนสงสัยสามารถพิมพ์หรือถามคุณครูแป้งในแชทส่วนตัวหรือแชทในกลุ่มเราได้เลยนะคะค่ะวันนี้คุณครูแป้งก็จะจากหนูไปแล้วแล้วเราจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย